นะครับโดนแล้วครับ หมายเดียวครับ หมายเดียวโดนเลยครับตัวนี้ มาแล้วครับ เพิ่งตั้งกล้องเสร็จนะครับตั้งกล้องเสร็จปุ๊บหวดไปปุ๊บไม้เดียวกันเลยแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะฮะเป็นไซส์แว่นๆนะครับผม ไซส์แว่นกับกัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะฮะรุ่นสองใบหลิวนะครับ เนี่ยสองใบหลิวนะครับผม เอสห้า สองใบหลิวสีดำ หมายเดียวรู้เรื่องครับ กบยางหนึ่งเดียวจัดมาเด็ดครับผม หมดแล้วครับอยู่เลยครับ โดนเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ มืดมืดมืดหน่อยนะครับกล้องย้อนแสงนะฮะ นี่ฮะ กัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับรุ่น เอส หนึ่ง เอ้ยรุ่น เอส ห้า อ่าสีดำสองใบหลิว แต้มที่สองแล้วนะครับวันนี้ ก็มันฮุบ อยู่สองสามสามเที่ยวนะครับกว่าจะโดนคือแหนมันหนานะฮะแหนผิวน้ำมันหนาแล้วมันก็จะฮุบตามฮุบตามฮุบตามฮุบ แล้วก็เวลามันฮุบไม่โดนปุ๊บเราก็อย่ากอมาเร็วครับให้เจอคันช้าๆเจอคันเจอคันอย่างนี้ เจอแค่เหยื่อกระโดดมาช้าๆนะครับเดี๋ยวปลามันก็จะฮุบซ้ำนะครับผมที่การตีในป่าแหนที่แหนหนาๆนะครับ เนี่ยดูไซส์ครับอ้วนตับเลยนะครับผม กบยางหนึ่งเดียวจัดมาเด็ดครับผม